It all adds up to reliable and durable motorcycle and e-bike tires that look out for your safety. That means Timsun Tires.
ก็ตอนนี้นะครับเราก็จัดเตรียมตุ๊กตานะครับ ที่เพื่อนๆนะครับใน Facebook แล้วก็เพื่อนๆพรรคพวกนะครับที่บริจาคนะครับตุ๊กตามานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาตุ๊กตาพวกนี้นะครับขึ้นไปบริจาคให้น้องๆบนดอย คุณครูเขาจะจัดกิจกรรมวันเด็กวันที่ สิบสอง นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางด้วย Nmax แล้วก็ เวฟ นะครับ เอา Nmax กับ เวฟ เนี่ยบรรทุกของพวกตุ๊กตาแล้วก็พวกยารักษาโรคต่างๆเนี่ยขึ้นไปบนดอยนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามการรับชมการเดินทางของพวกเรานะครับ วันนี้เพิ่งไปเอารถเวฟกับน้องมานะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะฮะในการเอาตุ๊กตาไปแบ่งปันแจกจ่ายให้น้องๆผู้ยากไร้ที่ห่างไกลความเจริญที่อมก๋อยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกเดินทางฮะ
เช้านี้นะครับที่ปั๊มปตทอยุธยานะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะเอาของไปที่อมก๋อยนะครับก็ตอนนี้ก็รถที่เราใช้บรรทุกนะครับ ก็จะมีเวฟหนึ่งคันนะครับ แล้วก็จะมี Nmax ของผมนะครับ โดยวันนี้ให้เมียมาขับครับ ไปคนละคันครับ แล้วก็เวฟนี่ครับมีพวกขนมนะฮะแล้วก็ตุ๊กตาครับที่วางไว้หน้ารถ แล้วก็มีขนมอยู่ท้ายเวฟอีกสองถุงใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้นะฮะ Nmax นะครับคันของพี่ก้อยก็จะมียารักษาโรคนะฮะแล้วก็เป็นพวกขนมแล้วก็มีน้ำมันของผมหนึ่งขวดนะครับ ก็เดี๋ยวถามพี่ก้อยเป็นไงมั่นใจในการขับขึ้นดอยไหมครั้งแรกวันนี้ เป็นไง
ได้อยู่นะ
เอาดัง
คิดว่าถ้าผ่านเขากระโจมได้ที่อื่นก็ไม่ใช่ปัญหา
ๆอะไรนะ
ถ้าผ่านเขากระโจมได้ที่อื่นก็ไม่ใช่ปัญห
ที่อื่นก็ไม่ใช่ปัญหา คือตอนนี้เราต้องเดินทางไปเข้าทางแม่สอดนะ เราจะไม่ไปทางที่เราไปรอบที่แล้วใช่ไหม เราจะไปทางแม่สอดแล้วก็วกเข้าดอยเปเปอร์นะครับ ก็เส้นทางก็จะเขาก็โจมเป็นน้องๆเลยนะฮะ ก็เราจะเอาสิ่งของที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ บริจาคของมาเราก็จะนำไปมอบให้เด็กผู้ยากไร้นะครับ บนดอย ซึ่งคุณครูเขาจะมีกิจกรรมจัดงานวันเด็กนะครับ แล้วก็ทริปนี้เราก็ถือโอกาสนะครับ ส่งความสุขไปให้น้องๆนะครับในวันเด็กนะครับ ที่น้องๆเขาไม่มีโอกาสมีวันเด็กนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเส้นทางมันๆลุยๆนะครับ กับทริปนี้วันเด็กที่อมก๋อยครับ ไปพี่ก้อยไป โอเคนะ <laughs> ไป ก็ตอนนี้เรามาถึงอ่างทองแล้วครับ เดี๋ยวเมื่อกี้นี่แวะพักรถแป๊บหนึ่งเพราะว่า ขับเวฟแล้วก็เจ็บขา ถุงตุ๊กตามันมันถ่างอะฮะ ก็เดี๋ยวให้เอารถลงให้พี่ก้อยกัน ก็เดี๋ยวขี่ต่อไปอีกร้อยกิโลพักทีนึงครับ กว่าจะถึงแม่สอดก็น่าจะมืดวันนี้ เดี๋ยวช่วยพี่ก้อยเอารถลงอ่ะ โอ้ นี่วันนี้ตัวขี่เอาตัวขี่มาเลยนะเนี่ย ให้เมียขี่ Nmax ขึ้นดอยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะกับการ ขับขึ้นดอยครั้งแรกของเมียผมนะฮะ แล้วก็ กับเวฟคันนี้จะรอดกันไหม ไป เดินทางครับ นำไปเลยพี่ก้อย บรรยากาศเช้าๆครับที่อ่างทอง ปลายทางต่อไปก็คือสิงห์บุรีครับ เดี๋ยวไปพักที่สิงห์บุรีอีกรอบหนึ่ง บอย โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ มาเดี๋ยวผมจัดการพี่ ขอบคุณมากพี่ ล้มละ คุณครับ <laughs> เออ มันพี่ก้อยถึง วิ่งขึ้นมานี่แล้วมันไม่ไปเลย ล้มไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหลบฝนก่อนฝนมันแรง
ป้าบอกว่ามันตกนิดเดียวไง
ฮะ
แต่ป้าเขาบอกว่ามันตกแค่นี้ไงลุง
อำเภอแม่สอดอีก แปดสิบห้ากิโลเมตรนะฮะ เราจะไปทาง แม่สอดแล้วก็ ขึ้นไปยังดอยเปเปอร์นะครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยวขวาก่อน เส้นนี้ทำใหม่น่าจะขับเพลินดีฮะ ตอนนี้ก็มืดฟ้า ฟ้านี่มืดเลยนะฮะ น่าจะเป็นฝน หลงฤดูกาลยังไงบอกไม่ถูกนะ ถ้าเจอฝนอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับเละเทะ <laughs> บอกได้คำเดียวว่าบนดอยเละเทะครับ แล้วมารอบนี้ไม่มีรถใหญ่รถอะไรช่วยเลยช่วยกันเองสองคน ดูนะตกแล้วแม่สอดดูนะ โอ้โหเมียผมไปนู่นแล้วฮะเวฟนี่ขับ แปดสิบห้านี่รอบตัดแล้วแปดสิบก็ตัดแล้วครับ ขี่ได้ช้ามาก สู้ Nmax ไม่ได้ Nmax ไปฉิวเลย ยินดีเข้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ประตูแห่งเอเชียใต้ โอ้โหหลุดมาตรงนี้ฝนไม่ตกเลยครับ แหม มันน่านะ เมื่อกี้ขี่มาดีๆฝนเสือกตก ตอนนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วนะก็เป็นบรรยากาศถนนแห้งๆนะครับกับ โค้งนะครับเส้นทางจากจังหวัดตากไปยังแม่สอดนะครับในช่วงนี้ก็ ขี่เร็วไม่ได้เว้ย ได้ประมาณนี้ฮะ มันหมดแล้วเวฟมันกำลังมันไม่มีครับ เจ็ดสิบเจ็ดสิบนี่ฮะก็ขี่ประมาณนี้ ฝนตรงนี้ไม่มีสักเม็ดเลย <coughs> ขี่มาเมื่อกี้เปียกไปหมดฮะ ฝนหลงฤดูกาลก็ไม่รู้ โอ้โห เวฟเข้าโค้งนิ่งมากครับ ช่องทางราชัน โปรดใช้ความระมัดระวัง ปีที่แล้วมาถนนเส้นนี้ยังไม่เสร็จเลยนะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นถนนอีกหนึ่งเส้นนะครับที่ สวยงามนะครับแล้วก็น่าขี่ เนี่ยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูไอหินนี่คือมีรถมาจอดพักเหมือนกันแล้วก็เขาน่าจะเอาหินดันล้อเดี๋ยวผมไปเก็บเอง เดี๋ยวพักรถอยู่ครับ เนี่ยข้างๆก็จะมีแก๊งเวฟ เวฟเหมือนกันน่าจะไปออกทริปเดี๋ยวดันเวฟไปก่อนกลัวมันไหลครับ เพราะว่าเวฟ กำลังมันไม่เหมือนกำลังมันไม่เหมือน Nmax ถ้าเจ้า Nmax เนี่ยกำลังมันเยอะมันพอจะขึ้นได้แต่ว่าเวฟเนี่ย มันขึ้นได้แค่สี่สิบนะถ้าถ้าขึ้นถ้าขึ้นแนวเนี้ยฮะ เอากลัวยาแตก
ถ้าพูดถึงจริงๆเราเทโค้งได้อีกไหม เราใส่โค้งลึกได้อีกไหม เรากลัวยามัน
จะใส่จะใส่ลึกเกินก็กลัวว่า
เรากลัวยามันเทน้ำหนักมาแล้วมันคว่ำ
ตัวจะรับน้ำหนัก รับรับน้ำหนักไม่อยู่ เพราะว่าลังยากับไอ้ลังอันนั้นนะข้างบนนะมันประมาณ น่าจะ
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบโลได้ไหม
ยาน้ำทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ
ขวดแก้วด้วย
เออดูดูเจ้าถิ่น เดี๋ยวเราจอดพักกันหน่อยครับเพราะว่าเวฟอ่ะ โอ้โห ลงไปด้วยแล้ว
ทำไมรถเขาแรงจัง
เพราะ เพราะว่าเวฟอ่ะมันขึ้นมาเมื่อกี้มันเหมือนมันจะหมดกำลังอ่ะเออ ดูสิบล้อดิ เอ็งดูสิบล้อดิ เขายังค่อยๆดันขึ้นไปนั่นน่ะ เห็นไหม ไปแล้วอีกคันหนึ่งก็น่าจะ ยางแตกมั้งรถรถกระบะเนี่ย เนี่ยแก๊งเวฟทั้งนั้นเลยเนี่ย ดูเวฟอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยหลุม โอ้ย ครั้งแรกเลยนะครับที่เอาเวฟมาขึ้นดอยเนี่ย โอ้ยมันเว้ยมันเว้ยมันเว้ย โอ้โหยิ่งกว่าบิ๊กไบค์อีก บิ๊กไบค์อู้ยแคบวิทางเลยวะเนี่ย พี่มันแคบจังวะ เบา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  โอ้น่าจะเป็นทางแบบถ้าหลุดโค้งมาก็ขึ้นไปตรงนี้เลย มีใครขึ้นไปยังวะ ทำทางเว้ย เบาก้อยเบา อุ้ย แหมมาทำอะไรอยู่ทางลงเนินวะเนี่ย มันน่านะน่าตีนะ ไม่มีผ้าขาวด้วยวะ วิตายเลยอ่ะ ตายเลยอ่ะ สงสัยหลับแน่เลย งานตรวจเยอะมากเลยครับตามตะเข็บชายแดน ฮะ
มันไม่ใช่ไหมล่ะ
อะไรนะ
อันนี้ยังไม่ใช่ด่านไหมล่ะใช่ไหม
ยังยัง
พอมาถึงด่านไม่ล่ะนี่เราจะเลยเหรอ
ยังไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้
ใช่ใช่พอมัน
แต่เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันตรงนี้ร้านกินก๋วยเตี๋ยวนั่นนะ
เออ
โอเค มา เฮ้ยแพะเว้ย นี่ป่าวะน้ำมัน บ้านไหนมีน้ำมันขายลูกพี่ นี่บ่ ครับครับ อ้าว อ่านี่แหละปั๊มนี่แหละเดี๋ยวขออัดหน่อย นี่ก็จะเป็นปั๊มแบบ สุดท้ายนะครับแต่คือถ้าเราไม่อัดนี่ก็ รถเราน่าจะน้ำมันหมด อยู่กลางป่าแน่นอนเลยสายถึงวะเนี่ย เดี๋ยวก็มาเติมน้ำมันของก้อยเหลือกี่ขีด
เต็ม
เต็มเหรอ โอเค มาช่วยรื้อหน่อย <laughs> เดี๋ยวนะครับสักครู่ เวลาลื้อมันก็จะลื้อแบบ เยอะหน่อย เดี๋ยวนะครับผม รอสักครู่ เต็นท์ครับก็มีขนมอะไรตอนนี้ อัดไปอีกเต็มถังอะ น้ำอะไรวะเนี่ย ไม่รู้น้ำอะไรฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก้าห้าครับ เออ มันเติมเต็มถังได้ไหม หรือมันต้องเป็นลิตรนะเอาลองลิตรหนึ่งก่อน ลองลิตรหนึ่งก่อนครับ ถึงแล้วสาย
เอาไปขายอะ
เอาไป แจกวันเด็กครับ
อ๋อ
แจกเด็กดอยครับ
อ๋อ ถูกทีแล้ววะ
ครับ
อ๋อ
อีกนิดนึงครับมาลองอีกนิดนึง หนึ่งลิตรผ่านไปเดี๋ยวค่อยๆปล่อยนะผมกลัวมันล้น โอเคครับ ไปเลยครับ โอเค กี่บาทสองลิตร อืมโอเคครับสองลิตร จ่ายตังค์กัน เจ็ดสิบหกบาท โอเค Nmax ยังเต็มถังอยู่ นี่น้ำอะไรวะ ทีนี้เราก็ขึ้นอย่างเดียวแล้วครับ เติมถังมันอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว ขอบคุณครับ ไหนอันนี้คือปั๊มสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะขึ้นดอยหลังจากนี้ก็ ตัวใครตัวมัน นี่หมู่บ้านนี้เขามีงานแต่งงานกันด้วยเมื่อกี้ผ่านมา คน มาเยอะมาก ตุ๊กตาครับ อืมโอเค ตากถุงเท้าหน่อย เมื่อวานนี้เปียกใช่ โอเคครับเสร็จแล้วไปได้
เนินที่เราแบบว่าดูแล้วว่าเราไม่น่าจะขึ้นได้อ่ะ
อืม
เตรียมตัวขึ้นไปชาร์จแล้วด้วยนะขึ้น
เตรียมตัวขึ้นไปชาร์จเหรอ
ตัวขึ้น ตัวขึ้นไปก่อนแล้วก็ตัวไปหาที่จอดแล้วลงมารับเลย
อ๋อโอเค ยังไหวใช่ไหม
อืมได้
โอเคจำคำนี้ไว้ไป
เริ่มต้น